ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปกันที่หน้าโรงพักหาดใหญ่นะครับ วันนี้ตำรวจจราจรโรงพักหาดใหญ่นำโดยพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่ครับทำเซอร์ไพรส์ในวันตำรวจตั้งด่านตรวจหน้าโรงพักเลยครับ แต่ว่าไม่จับนะครับ แต่กลับแจกของเนื่องในวันตำรวจครับ นี่ครับ แจกน้ำดื่มให้กับประชาชนที่ขับรถผ่านหน้าโรงพักหาดใหญ่นะครับ ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นี่แจกน้ำดื่มเครื่องดื่มครับ และก็อวยพรให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ นี่เป็นกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันตำรวจที่ทางโรงพักหาดใหญ่ โดยงานจราจรจัดให้นะครับ จัดให้ประชาชนเป็นพิเศษเลยครับวันนี้ตั้งด่านครับ แต่ไม่จับครับ แต่กลับแจกครับ <laughs> แม่นานๆมีทีครับ แต่ว่าพอเห็นตำรวจตั้งด่านนี่ชาวบ้านแม่ตกใจเลยครับ ตรงนั้นนี่ลงจากสะพานลอย พอลงมานี่เห็นตำรวจตั้งดวกเอาแล้วกู เอาแล้วกูออกจากบ้านเท้าไหนเนี่ยกูว่าแล้วอย่ามาอย่ามาทางนี้เจอดีเลย แต่ว่าพอมาตำรวจโบกรถครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่เข้าเข้าเข้าทีแรกก็ตกใจ แต่พอมารู้ว่าเฮ้ยไม่ได้จับไม่ได้จับ แต่ว่าเขาแจกของนี่ยิ้มออกเลยครับ วันนี้ชาวบ้านตกใจก่อน แต่ว่ายิ้มออกครับ นี่ครับ วันนี้หลายคนโชคดีนะครับ ที่ตำรวจโรงพักหาดใหญ่งานจราจรครับ แจกของและนี่ครับ โดยเฉพาะนี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ปกครองขับพาเด็กๆมานะครับ หลายคนอาจจะไม่มีหมวกกันน็อกครับนี่ครับทางพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับครับสารวัตรจราจรโรงพักหาดใหญ่นะครับ ก็แจกหมวกกันน็อกสำหรับเด็กสวมให้เลยแหละครับ ไม่ว่าจะนั่งมากี่คน 1 คนก็สวมให้ 2 คนก็สวมให้ครับ <laughs> แม่คุณแม่ได้ตกใจแล้วครับสวยแล้ววันนี้สวยแล้วตำรวจจับ แต่ว่าพอขับมาที่ด่านตรวจนะครับ อ้าวกลับได้หมวกกันน็อกฟรีๆกลับบ้านไป2ใบไม่ต้องซื้อครับเซอร์ไพรส์ไหมครับเซอร์ไพรส์เลยครับงานนี้โดยพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับนะครับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่จัดให้ด้วยรอยยิ้มเลยครับวันนี้ครับ นี่น่ารักจริงๆครับ นี่เป็นเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลยครับที่ทางตำรวจจราจรโรงพักหาดใหญ่จัดให้กับประชาชนในวันตำรวจครับ